สวัสดีครับ นะครับกลับมาพบกับ คลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ได้ซักซ้อมแนวทางการปฏิบัติในการแก้ไขปัญหาสถานะบุคคล ของเด็กนักเรียนที่มีเลขประจำตัวขึ้นต้นด้วยอักษร G นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็มาพบกับทุกท่านในการ ซักซ้อมเรื่องแนวทางปฏิบัติในการพิจารณาให้สัญชาติไทยตามมาตรา 7 ทวิ วรรค 2แห่งพระราชบัญญัติสัญชาติพ.ศ. 2508 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 4 พ.ศ. 2551 นะครับ และมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2559 นะครับตามหนังสือกรมการปกครองนะครับด่วนที่สุดที่มท. 0309.8/ว8719 ลงวันที่ 30 มีนาคม 2564 นะครับก็ตามที่อ้างถึงก็คือประกาศกระทรวงมหาดไทยนะครับเรื่องการสั่งให้คนที่เกิดในราชเป็นการทั่วไปและการให้สัญชาติไทยเป็นการเฉพาะรายลงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2560 นะครับแล้วก็เป็นหนังสือกรมการปกครอง 2 ฉบับนะครับ ที่เวียนไปในเรื่องของแจ้งเวียนแนวทางปฏิบัติในการรับคำร้องและการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ร้องในกลุ่มต่างๆตามมติครม.นะครับซึ่ง ตามที่อ้างถึงนะครับกรมการปกครองได้ตรวจคำร้องนะครับขอมีสัญชาติไทยตามมาตรา 7 ทวิวรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติสัญชาติพ.ศ. 2508 นะครับที่จังหวัดและอำเภอส่งมาให้นะครับเพื่อดำเนินการกำหนดเลขประจำตัวประชาชนให้แก่ผู้ที่ได้รับอนุมัติให้ลงรายการสัญชาติไทยนะครับพบว่า สำนักทะเบียนหลายที่นะครับหลายแห่งยังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับการพิจารณาคำร้องขอมีสัญชาติไทย นะครับและบางแห่ง ปฏิเสธไม่รับคำร้องนะครับโดยปัจจุบันการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2559 โดยมีรายละเอียดตามประกาศกระทรวงมหาดไทยที่ผมได้กล่าวถึงในข้างต้นนะครับ โดยบุคคลที่สามารถขอมีสัญชาติไทยในกลุ่มดังกล่าวนะครับจะได้แก่ผู้ที่เกิดในราชอาณาจักรไทยตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2535 เป็นต้นมานะครับ โดยมีบิดาและมารดาเป็นคนต่างด้าวที่ไม่ได้เกิดในประเทศไทยนะครับพ่อแม่ไม่ได้เกิดในประเทศไทยแต่หากกรณีบุคคลที่กล่าวมามีบิดาหรือมารดาเกิดในราชอาณาจักรไทยก่อนวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2535 แล้วนะครับอาจทำให้บุตรสามารถขอลงรายการสัญชาติไทยในทะเบียนบ้านตามมาตรา 23 แห่งพระราชบัญญัติสัญชาติฉบับที่ 4 พ.ศ. 2551 ได้ นะครับตามสถานะของบิดาหรือมารดานะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงของผู้ยื่นคำขอ นะครับในกรณีที่มีการยื่นคำร้องขอมีสัญชาติไทยตามมาตรา 7 ทวิวรรค 2และมีข้อมูลที่เกี่ยวกับสถานะการเกิดของบิดาหรือมารดาของผู้ขอซึ่งอาจมีผลต่อการพิจารณาคุณสมบัติในการขอมีสัญชาติไทยนะครับ เพื่อให้การปฏิบัติในการขอมีสัญชาติไทยนะครับที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นเป็นไปด้วยความถูกต้องสอดคล้องกับระเบียบกฎหมายนะครับเป็นแนวทางเดียวกัน และสามารถแก้ไขปัญหาสถานะบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงขอซักซ้อมทำความเข้าใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานทะเบียนราษฎรและสัญชาตินะครับถือปฏิบัติดังต่อไปนี้ ประการแรกนะครับข้อ 1 การขอมีสัญชาติไทยของบุคคลที่เกิดในราชอาณาจักรไทยตามมาตรา 7 ทวิวรรค 2นะครับซึ่งก็ต้องเกิดตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2535 เป็นต้นไป ผู้ขอจะต้องมีหลักฐานที่แสดงว่าได้เกิดในราชอาณาจักรไทยโดยมีหลักฐานเป็นสูติบัตรนะครับหนังสือรับรองการเกิดทร 20/1 หรือหนังสือรับรองสถานที่เกิดนะครับซึ่งต้องมีเลขประจำตัวประชาชน เพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบคำขอ หากเป็นกรณีที่ผู้ยื่นคำร้องขอมีสัญชาติไทยนะครับมีบิดาหรือมารดาเป็นคนต่างด้าวที่มีหลักฐานแสดงว่าเกิดในราชอาณาจักรไทยให้ดำเนินการดังต่อไปนี้ นะครับ 1.1 กรณีผู้ขอมีสัญชาติไทยมีหลักฐานระบุว่าบิดาหรือมารดาเป็นผู้ที่เกิดในราชอาณาจักรไทยโดยไม่มีหลักฐานเป็นสูติบัตร หนังสือรับรองการเกิดทร 20/1 หรือหนังสือรับรองสถานที่เกิด นะครับ แต่มีหลักฐานอื่นเช่นทะเบียนประวัติเอกสารทางทะเบียน ซึ่งโดยข้อเท็จจริงบุคคลดังกล่าวนั้นมิใช่ผู้ที่เกิดในราชอาณาจักรไทยพูดง่ายๆก็คือไม่มีหลักฐานเป็นสูติบัตรหนังสือรับรองการเกิดทร 20/1 หรือหนังสือรับรองสถานที่เกิด นะครับแต่ไปปรากฏในทะเบียนประวัติอย่างเช่นชนกลุ่มน้อยนะครับก็จะมีช่องสถานที่เกิดให้กรอกในทะเบียนประวัติว่าเกิดในประเทศไทยนะครับแต่ข้อเท็จจริงนะครับพ่อแม่ของบุคคลดังกล่าวเหล่านั้นนะครับไม่ใช่ผู้ที่เกิดในราชอาณาจักรไทยให้ดำเนินการนะครับยื่นคำร้องขอแก้ไขสถานที่เกิดให้ถูกต้องตามข้อเท็จจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหลักฐานที่เป็นทะเบียนประวัติ และรายการบุคคลเกี่ยวกับสถานที่เกิดในฐานข้อมูลเกิดพูดง่ายๆก็คือแก้ทั้งในตัวทะเบียนประวัติที่เป็นกระดาษกับรายการสถานที่เกิดในฐานข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ ให้ถูกต้องตรงกัน นะครับโดยให้ดำเนินการตามระเบียบสำนักทะเบียนกลางว่าด้วยการจัดทำทะเบียนราษฎรพ.ศ. 2535 ข้อ 115 พร้อมให้ขีดข้อความขีดค่าข้อความเดิม และเขียนข้อความที่ถูกต้องลงลายมือชื่อกำกับไว้เป็นหลักฐาน และให้บันทึกไว้ในทะเบียนประวัติเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบนะครับเช่น บันทึกไว้ว่าแก้ไขสถานที่เกิดจากไทยเป็นพม่าตามคำร้องเลขที่ จุดๆลงวันที่จุดๆเป็นต้นนะครับตรงที่ผมบอกจุดๆไว้ท่านก็ใส่ข้อมูลตามข้อเท็จจริงที่ท่านได้รับนะครับ 1.2 กรณีผู้ขอมีสัญชาติไทยมีบิดาหรือมารดาเป็นผู้ที่เกิดในราชอาณาจักรไทยโดยไม่มีหลักฐานการเกิดเป็นสูติบัตรหรือหนังสือรับรองสถานที่เกิด นะครับ ให้ดำเนินการยื่นคำร้องขอหนังสือรับรองการเกิดทร 20/1 ตามประกาศสำนักทะเบียนกลางเรื่องหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการในการขอหนังสือรับรองการเกิดตามมาตรา 20/1 แห่งพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎร พ.ศ. 2534 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎรฉบับที่ 2 พ.ศ. 2551 เพื่อพิสูจน์การเกิดก่อนทุกกรณี นะครับเนื่องจากการที่บุคคลที่เกิดในราชอาณาจักรไทยโดยมีหลักฐานการเกิดจะทำให้บุคคลดังกล่าวนั้น สามารถยื่นคำร้องขอมีสัญชาติไทยได้นะครับอันเป็นผลดีแก่ประชาชนอีกทั้งจะเป็นการแก้ไขปัญหาความไร้สัญชาตินะครับเป็นไปด้วยความถูกต้องและมีประสิทธิภาพ หากนายทะเบียนนะครับพิจารณาแล้วเนี่ยสามารถออกหนังสือรับรองการเกิดให้แก่บิดาหรือมารดาของ ผู้ยื่นคำขอได้ นะครับ ให้ดำเนินการรับคำขอลงรายการสัญชาติไทยในทะเบียนบ้านตามมาตรา 23 แห่งพระราชบัญญัติสัญชาติฉบับที่ 4 2551 และให้บุตรนะครับขอมีสัญชาติไทยตามมาตรา 23 พร้อมกับบิดาหรือมารดาหรือเปลี่ยนสถานะทางทะเบียนราษฎรแล้วต่อกรณี นะครับหากไม่อาจพิสูจน์สถานะการเกิดได้ นะครับอีกทั้งผู้ร้องก็ได้พยายามพิสูจน์การเกิดจนถึงที่สุดแล้วนะครับก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้อาจจะไม่มีพยาน หรือไม่มีใครมายืนยันได้นะครับว่าเกิดในประเทศไทยจริงๆ แต่ ไม่สามารถแสวงหาพยานหลักฐานนะครับให้ปฏิเสธคำร้อง พร้อมทั้งแจ้งสิทธิ์เกี่ยวกับการอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองตามกฎหมาย ถ้าไม่มีการอุทธรณ์คำสั่งนายทะเบียนให้ดำเนินการบันทึกไว้ในทะเบียนประวัติทางปกครอง ในทะเบียนประวัติเพื่อให้เข้าใจง่ายต่อการตรวจสอบเช่น ไม่สามารถพิสูจน์การเกิดได้ตามคำร้องเลขที่จุดๆลงวันที่จุดๆเป็นต้น นะครับโดยไม่ต้องแก้ไขสถานที่เกิดในทะเบียนประวัติและอนุโลมให้ดำเนินการรับคำร้องขอมีสัญชาติไทยตามมาตรา 7 ทวิวรรค 2โดยสำเนาคำสั่ง ในการปฏิเสธไม่ออกหนังสือรับรองการเกิดทร 20/1 ประกอบคำขอไว้เป็นหลักฐานไว้ด้วยนะครับ 1.3 กรณีที่มีข้อมูลว่าบิดาหรือมารดาผู้ขอมีสัญชาติไทยเป็นผู้ที่เกิดในราชอาณาจักรไทยได้เสียชีวิตลง ในกรณีที่ มีข้อเท็จจริงว่าหรือว่ามีข้อมูลว่าบิดาหรือมารดาของผู้ขอนั้นนะครับเกิดในราชอาณาจักรไทยแต่ ได้เสียชีวิตลงแล้วนะครับจึงไม่สามารถดำเนินการพิสูจน์การเกิดได้ อนุโลมนะครับให้ดำเนินการรับคำร้องขอมีสัญชาติไทยได้ตามมาตรา 7 ทวีวรรค 2แห่งพระราชบัญญัติสัญชาติพ.ศ.
2508 นะครับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 4 พ.ศ. 2551 โดยไม่ต้องให้มีการยื่นคำร้องขอหนังสือรับรองการเกิดทร 20/1 และให้นำมรณบัตรประกอบคำร้องหากพบว่ามีการตายและยังไม่ดำเนินการทางทะเบียน ก็ให้ดำเนินการทางทะเบียนนะครับตามระเบียบให้ครบถ้วนด้วยนะครับถ้าหากยังไม่มีการจำหน่ายออกจากทะเบียน ก็ให้ดำเนินการจำหน่ายนะครับตามระเบียบที่กำหนดนะครับ ประการที่ 2 การได้สัญชาติไทยตามกฎหมายว่าด้วยสัญชาตินั้น ผลของการได้สัญชาติไทยแต่ละประเภทจะมีผลที่แตกต่างกันนะครับโดยผลของการได้สัญชาติของบิดามารดานั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งในการพิจารณาสัญชาติของบุตร เนื่องจากในบางกรณีสามารถแก้ไขปัญหาสถานะบุคคลจากผู้ที่ไม่ได้สัญชาติไทยเป็นผู้มีสัญชาติไทยได้ด้วยการเปลี่ยนสถานะทางทะเบียนราษฎร นะครับโดยมีการมีแนวทางในการพิจารณาและให้ถือปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องดังที่จะสรุปให้ฟังดังต่อไปนี้นะครับ 2.1 กรณีได้รับสัญชาติไทยตามมาตรา 7 ทวีวรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติสัญชาติ นะครับพ.ศ. 2508 แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 4 นะครับ 2511 นะครับประกอบมติคณะรัฐมนตรี 7 ธันวาคม 59 เนี่ยนะฮะ แล้ว ถือว่านะครับ เป็นผู้ที่ได้รับสัญชาติไทย หากผู้ที่ได้รับสัญชาติไทยนั้นมีคุณสมบัติครบถ้วนก่อน มีประกาศกระทรวงมหาดไทยที่ออกตามพรบนะครับออกตามมติครม.ดังที่นำเรียนให้ ทุกท่านตั้งแต่ข้างต้นนะครับ ประกาศนั้น ลงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2560 นะครับหากผู้ได้รับสัญชาติไทยมีคุณสมบัติครบถ้วนก่อนมีประกาศก็ให้ถือว่าได้สัญชาติไทยในวันดังกล่าวก็คือวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2560 นะครับสำหรับบุคคลที่มีคุณสมบัติครบถ้วนหลังวันประกาศ ให้ถือว่า ได้สัญชาติไทยในวันที่มีคำสั่งให้ลงรายการสัญชาติไทย นะครับยกตัวอย่าง เช่นนาย A ได้สัญชาติไทยตามมาตรา 7 ทวีวรรค 2นะครับโดยมีคุณสมบัติครบถ้วนก่อนวันที่มีประกาศคือวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2560 โดยนาย A เนี่ยมีบุตรชื่อเด็กชาย B อีกทั้งมารดาก็ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนที่พิจารณาให้สัญชาติไทยแก่บุตรในกรณีอื่นได้ ให้ดำเนินการนะครับขอความจำเป็นที่ต้องมีสัญชาติไทยโดยปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขตามหนังสือกรมการปกครอง ด่วนมากที่มท 0309/ว16260 ลงวันที่ 9 สิงหาคม 2560 เมื่อได้รับความเห็นชอบจากผู้มีอำนาจแล้วนะครับให้ดำเนินการรับคำร้องขอมีสัญชาติไทยตามมาตรา 7 ทวิวรรค 2 ต่อไป นะครับ 2.2 หากเป็นกรณีได้รับสัญชาติไทยตามมาตรา 23 นะครับเมื่อกี้มาตรา 7 ทวีวรรค 2 นะครับ แห่งพระราชบัญญัติสัญชาติฉบับที่ 4 2551 โดยมีข้อสังเกตจากเลขประจำตัวที่มีหลักที่ 6 หลักที่ 7 เป็นเลขเป็นกลุ่ม 73 นะครับหลักแรกขึ้นต้นด้วยเลข 8 หลักที่ 6 หลักที่ 7 เป็นเลข 73 นะครับ จะมีผลการได้สัญชาติไทยในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2551 นะครับ หากมีบุตรเกิดตั้งแต่วันดังกล่าวข้างต้น ซึ่งก็คือหากบุตรหรือลูกของเขาเกิดวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2551 นะครับ เด็กลูกของเขานะครับก็จะถือว่าเกิดณตอนที่พ่อหรือแม่ได้สัญชาติไทยแล้ว นะครับก็จะทำให้เขาเนี่ยได้รับสัญชาติไทย นะครับก็สามารถดำเนินการเปลี่ยนสถานะทางทะเบียนเป็นผู้มีสัญชาติไทยได้ตามหนังสือสำนักทะเบียนกลางนะครับ ที่มท 0309.1/ว2 ลงวันที่ 27 มกราคม 2554 แต่ในกรณีที่บุตรนั้นได้เกิดก่อนวันดังกล่าวนะครับก็คือ อาจจะเกิดวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2551 นะครับให้ยื่นคำร้องขอลงรายการสัญชาติไทยในทะเบียนบ้านได้ตามสถานะของบิดาหรือมารดาแล้วแต่กรณี นะครับ ก็จะมีการซักซ้อมนะครับตามหนังสือ เวียนแนวทางการปฏิบัตินะครับเพื่อให้อำเภอในเขตพื้นที่นะครับรับทราบและถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะครับซึ่งในส่วนของหนังสือสั่งการ ที่ผมได้นำเรียนพวกท่านนะครับตั้งแต่ต้นตั้งแต่เรื่องแรกเลยจนถึงเรื่องนี้ นะครับ ท่านสามารถไปสืบค้นได้ในระบบ นะครับในระบบเว็บไซต์ของสำนักบริหารการทะเบียนหัวข้อหนังสือเวียนประชาสัมพันธ์นะครับก็เรียงตามปีพ.ศ.ก็มีให้สืบค้น ย้อนหลังไปจนถึงปีเก่าๆก็มีนะครับก็สามารถไปหาได้นะครับเพื่อนำมาศึกษาเพื่อเป็น ความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานด้านการทะเบียนและสัญชาติต่อไปนะครับซึ่งในส่วนของผมก็ขอจบการซักซ้อมและชี้แจงกับพวกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ